ไม่ขึ้น
สมองสมาสมาสมาน สมองสมาสมาสมานสมาน สมองสมาสมาสมาน สมองสมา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 น ไอ้ สมานมันเป็นคีย์บอร์ดชั้นดี ตื่นมาตีสี่ก็ set up for สมานก็เป็นเซียน หน้าตาเด็กเรียนแต่เล่นอย่างโปร มีความชำนาญในการเล่นดนตรี รวมตัวกันที่เปียวีกระจาย บรรเลงลีลาจนฟอแทบลุกเป็นไฟ ไม่มีใครๆไม่รู้จักสมานสำราญจังสมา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 น สมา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 น สมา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 น สมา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 น ท่าฟ้า ยามลาตรีสงัด มีลาแสงปรากฏ ก็แค่ดาว ท่าฟ้า ยามที่แสงกระจายเปรียบตัวมันยังคงจะส่องแสงทัน วัน สมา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 น สมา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 นสมาน สมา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 น สมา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 น กีตาร์โซโล่ สมานฉันคู ที่ยานจุดโอ้โห กองโลลิว่าสมาน สมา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 น สมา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 น สมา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 นสมาน สมานสำราญจัง ขอฝากผลงานไว้กับทุกคนด้วยนะครับ ก็ เพลงนี้ชื่อว่าสมาน
สมาน
สมาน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  ก็ นะ ฝากทุกคนติดตามกันด้วย ก็
ไม่เคยทำให้เดือดร้อน
อย่าลืมครับโลโก้สมานสมานไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน วันๆอยู่แต่ในห้องน้ำหาอะไรกิน ก็ รักเพื่อนๆทุกคน บายจุ๊จุ๊